ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันเร่งประสานหน่วยงานเครื่องกั้นทางรถไฟเสียบ่อยจุดตัดชุมทางเขาชุมทองขับขี่ผ่านต้องระมัดระวังให้มาก เมื่อมีการยืนยันว่าจุดตัดทางรถไฟชุมทางเขาชุมทองนครศรีธรรมราชหน้าเทศบาลตำบลเขาชุมทองตำบลควนเกยอำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอีกหนึ่งจุดที่เกิดปัญหาเนื่องจากที่กั้นรถไฟอัตโนมัติมักจะเสียบ่อยทางทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับนายไพโรจน์ อำนักมณีนายกเทศมนตรีตำบลเขาชุมทองทราบข้อมูลว่าผู้ใช้ทางส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเครื่องกั้นทางรถไฟขัดข้องบางครั้งปิดกั้นเป็นชั่วโมงทำให้การจราจรติดขัดหนัก ซึ่งเรื่องนี้นายจิรศักดิ์สุขทัพนายสถานีเขาชุมทองชี้แจงว่าเป็นเพราะไฟแสดงสถานะของกล่องแสดงสถานะเครื่องกั้นไม่ติดผู้ใช้ทางจึงไม่รู้ โดยการซ่อมกล่องให้ใช้งานได้อีกครั้งเป็นหน้าที่ของสารวัตรแขวงบำรุงรักษาอาณัติสัญญาณทุ่งสงทางทีมงานศูนย์จึงสอบถามไปยังนายสุวรรณสนอจิตผู้ช่วยสารวัตรแขวงบำรุงรักษาอาณัติสัญญาณทุ่งสงทราบความคืบหน้าว่าทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีนโยบายเร่งด่วนหากเครื่องกั้นชำรุดหรือขัดข้องให้จัดคนเข้าทำการปิดแผงกั้นแทนเครื่องกั้นรวมทั้งส่งพนักงานเข้าเร่งตรวจสอบทั้งนี้ผู้ขับขี่สามารถสังเกตได้ง่ายๆหากไฟแสดงสถานะดับแสดงว่าเครื่องกั้นขัดข้องศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงขอฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนหากเห็นป้ายเตือนจุดตัดทางรถไฟควรลดความเร็วทันทีสังเกตสัญญาณและหยุดรถหลังเครื่องกั้นหรือแผงกั้นหรือจอดให้ห่างทางรถไฟไม่น้อยกว่าห้าเมตรจะลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้โดยจุดเสี่ยงจุดอันตรายบนท้องถนนมีมากมายในหลายพื้นที่ดังนั้นการรู้จักเคารพกฎจราจรหยุดพฤติกรรมมักง่ายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งนี้หากพบเห็นจุดเสี่ยงร่วมแจ้งเตือนมาได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เพื่อช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัย